น้องป้องปลายสุขทุกคน เมื่อนี้ มาเตรียม กากมะพร้าวไว้ตอนต้นไม้มันเถอะ เวลาสิตอนนี่มันยังไม่ได้ยากมันยังไม่ได้หายากเขาก็เตรียมการไปซะก่อนเขาก็ใส่กากมะพร้าวมันแล้วก็หั่นหัวหั่นหางเนาะ หั่นหัวหั่นหางแล้วก็ ทุบตัวไปที่เนี่ย ทุบ ทุบมันเข้าไป ทุบมันเข้าไป อืม อืม ทุบเพื่อหยังตี ทุบเพื่อให้มันอุ้มน้ำได้ดี เวลาเขาเอาไปตอนมันจังสิแบบว่า น้ำเวลาหดน้ำมันสิน้ำสิเข้าไปใน ขุยมะพร้าวดีก็จะอุ้มความชื้นไว้ดนวันเถาะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วก็แช่น้ำไว้ซะก่อนเด้ แช่น้ำไว้ซะก่อน จักสองสามมื้อแล้วค่อยไปตอนต้นไม้วันเถาะพี่น้อง เคล็ดลับนี่น้อยๆมาฝากกันพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดไว้ถ้าตอนต้นไม้ไว้เถอะเนาะ อ่ะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าเอ้ยทริปหน้า มื้อนี้คำว่าสวัสดีครับ